อ่า yeah สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมไอวากับไอวา Fingerboy นะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะ ตามหน้าปกคลิปก็เป็นมาสอนท่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร frontside heelflip แล้วก็ varial heel อ่า frontside heelflip กับ varial heel อ่ะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่สอนเอ่อ heelflip ก่อน แล้วจะทำเอ่อ frontside heel ได้หรือ varial heel ได้ยังไงนะ ก็มันจะเหมือนกับ kickflip นะครับผม ก่อนจะ kickflip เนี่ย มันก็จะเตะ varial ก่อน คือเราปาดไปตรงๆ แต่แผ่นอ่ะ มันจะเอียงเอง อันนี้ก็เหมือนกัน เราเตะ heel ไปตรงๆ แผ่นมันจะหมุนเป็น frontside เข้าหาตัวเอง ถ้าเป็น kick มันจะออกไปทาง backside ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น heel มันจะออกมาทาง frontside เอง ก็ถ้าเอ่อ frontside heel ก็คือการบวก heel กับ frontside ถ้าเป็นในสเก็ตที่เล่นเท้าครับ จะเริ่มจาก heelflip ก่อนแล้วค่อยมาเตะ frontside heel นะ แต่ fingerboard เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะต่างกันนิดนิดนึง เตะ heel ผมว่ามันจะยากกว่า varial heel หรือ frontside heel เริ่มแรกที่ผมฝึกก็จะฝึก varial heel ก่อน พอได้ varial heel แล้วค่อยไปปรับปรับจูนไปเรื่อยกลายเป็น heelflip นะครับผมออกมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้า frontside heel คือการวางนิ้ว วางนิ้วนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีน็อตน็อตอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ผมจะจิ้มไปตรงน็อตเลย ไม่ให้เกินน็อตนะครับ เนี่ยไม่ให้เกินวางนิ้วไม่ให้เกินน็อต ให้มันอยู่ตรงกลาง อ่า อยู่ตรงกลางแผ่น ส่วนด้านข้างหลังก็วางปกติเหมือนเรา ollie นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยปกติเรา ollie อ่ะ เราจะวางมือแบนลงไปแล้วก็ ollie อย่างนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าทุกท่าที่เล่น heelflip นะครับ เขาจะยกข้อมือขึ้นมา ปกติเราวางไปนี้ ให้ยกข้อมือปุ๊บ และลักษณะนิ้วมันจะเอียงลง เนี่ยครับ มันจะมา เอ่อ นิ้วลักษณะนิ้วจะเอียงลงประมาณนี้ นี่เห็นไหมปกติปกติเราอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนเป็นยก ยกข้อข้อมือขึ้นมา อ่า นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาท่าที่เล่น heelflip นะครับ มันจะเล่นไกลตัวแบบเนี้ย เล่นไกลตัวออกไปเนี่ย เล่นค่อนข้างยาก ถ้าเตะอย่างเงี้ยจะเล่นค่อนข้างยาก ที่เหมาะสมที่สุดก็ประมาณเนี่ยครับ ช่วงหัวไหล่ให้เราเตะ เนี่ยครับเห็นไหมมันจะหมุน แล้วก็ไปเตะช่วงตรงกลางระหว่างใบหน้านี้ก็จะยากเหมือนกันเห็นไหมมันจะยาก เพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ชินนะครับ ให้มันอยู่ตรงระหว่างนี่ครับหัวไหล่เตะตรงหัวไหล่นี่อย่างนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ส่วน frontside heel นะครับผมให้เราเตะเหมือน frontside เลย ทีนี้มันทำยังไงนะ frontside เราก็ย้อนกลับไปดู basic นะครับ ที่ผมได้สอนไปแล้วนะ frontside คือการเตะเข้ามาข้างในตัวแบบนี้ เตะเข้ามาข้างในตัวปึ๊บ แล้วก็ เพิ่ม heelflip ขึ้นไปนะทุยเพิ่ม heelflip เข้าไป ก็คือการดันนิ้วนี่ระวังนี้เลยใช่ไหมพอเตะขึ้นมาปึ๊บให้เรา ใช้นิ้วดันไปข้างหน้า ดันไปแนวตรงนะครับ ไม่ต้องดันออกไปข้างหน้าอย่างนี้ ดันไปทางนี้นี่ เตะแล้วดันข้างหน้าเห็นไหมอุ้ยเฉีย ยังไงเห็นไหมมันก็จะไป มันมันจะพุ่งเข้ามาหาตัวแล้วท้ายมันจะสะบัดพลิกไปเองเลย นี่เห็นไหม ปึ๊บแล้วก็ดันกลับไป เอ่อ frontside heel เราเตะมาครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับเหมือนเดิมเตะมาครึ่งหนึ่งแล้วก็บิดต่อไปเลยดูนะครับปึ๊บนี่ เห็นไหม เตะไปตรงๆเลยไม่ต้องไปเฉียงไม่ต้องเตะแบบเฉียงสี่ห้าองศาหรืออะไรไม่ต้องเตะ แนวทะแยงไปเลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ไม่ยากครับ frontside heel ถ้าเราเล่นถ้า frontside ได้แล้วปกติ frontside เราปึ๊บมาอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนเหมือนกันที่เวลา frontside ลงครึ่งหนึ่งแล้วไปต่ออันนี้ปึ๊บเตะ frontside แต่ให้ดันนิ้วดันนิ้วชี้ไป แล้วก็ลักษณะนิ้วอ่ะเราจะงออย่างนี้แล้วพอเตะปุ๊บดันเข้าไปมันจะแบบผลักแผ่นออกไปเองอ่า นี่ frontside heel ง่ายๆครับ frontside heel ถ้าเราเล่นเอ่อ frontside ได้คล่องแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นพวก ท่าอื่นในด้าน kick ได้เรียบร้อยแล้ว heelflip ก็จะไม่ยากนะครับผมถ้าทุกคนแบบ ทำตามที่ผมสอนมาตั้งแต่แรกไล่จาก basic ไปนะ แล้วส่วน varial heel คืออะไรนะครับ varial heel คือท่าเดียวกับ frontside heel แค่ไม่ต้องกลับตัว frontside heel ปกติเราเตะนี้ปุ๊บ heel แล้วกลับมาอย่างนี้ใช่ไหม frontside heel เอ้ย varial heel ก็เหมือนกันครับเตะปุ๊บหมุนแล้วก็ไม่ต้องกลับตัว เอานิ้วพลิกกลับมาด้านเดิมอ่าแค่นั้นเองครับง่ายๆทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม นี่ครับ ก็ ส่วนถ้า varial heel มันก็จะเหมือนเอ่อให้เราเตะ front pop ใช่ไหม front pop มาจากอะไรครับ front pop ก็มาจาก frontside นะ เตะ frontside ได้ปุ๊บไปเตะ front pop ด้วยกันปุ๊บแล้วกลับตัวเป็น front pop ใช่ไหม varial heel ก็เหมือนกันเตะเตะ frontside heel ได้แล้วเราก็มาเตะ varial heel นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย ทิ่มไปตรงๆแต่ varial heel อ่ะเราจะมาลงกลางแผ่นอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราเตะปุ๊บลงแล้วเรากลับนิ้วมาอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะไม่สวยอีกไม่เต็มรอบของมันอีกก็ให้เราใส่เพิ่มแรงของการ heel เข้าไปชี้ทิ่มไปตรงๆ ทิ่มไปเลยระวางอย่างนี้ปุ๊บเตะทิ่มไปข้างหน้าตรงๆอ่ะโอเค ไปเลยครับไปตรงๆเลยนี่อ่ะเห็นไหมง่ายๆครับ สมมุติเราวางอย่างนี้แล้วเตะไปเลย เตะไปตรงๆทิ่มไป อ่าเราจะไม่ใช้การแบบดีดนิ้วออกแบบเตะเหมือน heel ในสเก็ตอย่างนี้นะแต่ผมวางอยู่ยังไงนะ เราจะแข็งอยู่อย่างนั้นแล้วก็ทิ่มออกไปข้างๆไปครับนี่ ปึ๊บ ทิ่ม อ่า นี่ครับ เกร็งนิ้ววางให้ถูกตำแหน่ง แล้วก็ทิ่มไปตรงๆ นี่ แค่นี้ เกร็งนิ้ววางให้ถูกตำแหน่ง ทิ่มไปตรงๆ เอาใหม่นะครับ ดูดีๆนะครับ เกร็งนิ้ว วางให้ถูกตำแหน่ง กิ้งไปตรงๆ อ่า เห็นไหม อย่าลืม ให้อยู่ระหว่างหัวไหล่ครับ แล้วก็เกร็งนิ้ว วางนิ้วให้ถูกตำแหน่ง แล้วก็ทิ่มไปตรงๆ นี่ แล้วจะทำให้ท่านั้นสมบูรณ์แบบด้วยก็คือหนึ่งอย่างนะครับ อย่าลืมไถมาก่อนนะ ไถมาจากนู่นเลยก็ได้ครับ เชียงใหม่นะ แล้วค่อยมาเตะที่กรุงเทพนะครับ ไถมาถึงหัวไหล่ปุ๊บ เกร็งนิ้ว อ่า เห็นไหม พอเตะช่วง ช่วงหัวไหล่ปุ๊บ จะลงมาประมาณตรงหน้าเราพอดี อ่ะ เตะให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ไถมาถึงหัวไหล่ เกร็งนิ้วทิ่มไปตรงๆ เอ๊ะ แค่นี้ครับ แล้วเราก็จะได้ frontside heel กับ varial heel ครับ ไถมาถึงหัวไหล่เกร็งนิ้วทิ่มไปตรงๆ เอ๊ะ เห็นไหม ทั้งสองท่า เหมือนกันเปียบแค่กลับมือกับไม่กลับมือนะครับ แต่แรกๆครับ มัน มันจะฝืนหน่อยนะ สำหรับมือใหม่ ที่ยังเล่นแบบท่าพวกฝั่ง heel ไม่ได้นะ แต่ถ้ามือเป็นมือใหม่ มือ มือใหม่ที่แบบ ที่ไม่ใหม่เอาอะไรวะ หรือถ้าคนที่ เอ่อ เตะด้าน flip ได้ครบแล้ว เราจะแบบ control นิ้วได้คล่องแล้วนะ อ่า แต่ถ้ามันยังไม่ได้อยู่นะ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปทาง basic ครับ ให้ไปเล่น frontside แล้วก็ front pop แบบนี้ ง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรยากนะ ถ้าทุกคน ทำตาม ขั้นตอนเป็น step บันไดที่ผมสอนไป แต่ถามว่ามาถึงฝึก ollie เลยแล้วจะฝึก heel ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่เวลาจะไปต่อท่าอื่นมันยาก มันยากจริง พวกนี้ต้องการพื้นฐานมันเป็นส่วนสำคัญนะครับ เล่น เอ่อ เหล็กหรือขึ้นบล็อกก็เหมือนกัน ใช่ มันจะมี มันต้อง มันต้องฝึก basic มาก่อนนะ การ control แผ่นอะไรทุกอย่างนะครับผม พยายามอย่าข้ามขั้นนะ แล้วก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ กับท่า frontside heel แล้วก็ varial heel หวังว่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าทุกคนติดตามคลิปผมมาจนถึงคลิปนี้นะครับผม แล้วพอเราทำด้านธรรมดาได้แล้ว ถามว่าด้าน fakie จะทำไง อ่า ด้าน fakie ก็เหมือนเดิมครับ เตะช่วงหัวไหล่ก็จะง่ายครับ ไถ fakie เฟ fakie คือการไถถอยหลังนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนการวางนิ้วนะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไถมาปุ๊บ ทิ่มไปตรงๆข้างหน้าเหมือนเดิม ไปปุ๊บ อ่า นี่ครับ สังเกตได้ว่า fakie แผ่นมันจะไม่กระเถิบไปข้างหน้า เพราะเราเราทิ่มด้วยแรงแผ่นมาปุ๊บ พอเราทิ่มมันจะอยู่ช่วงกลาง แต่ถ้าเราไถด้านธรรมดาแล้วเตะมันจะเป็นเหมือนแรงส่งกันให้ไปข้างหน้า นี่ครับ ลองดูอีกทีนะ ปุ๊บ อ่า เกร็งนิ้วนะครับ วางให้ถูกตำแหน่งแล้วทิ่มไปตรงๆ อ่า ส่วน frontside heel ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เกร็งนิ้ววางให้ถูกตำแหน่ง แล้วก็ทิ่มไปตรงๆ นี่ อ่า สังเกตได้ว่าเมื่อกี้ผมไม่เตะไม่เต็มนะใช่ไหม เตะมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็บิดต่อ อย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะ แต่ต้องทำให้มันแบบ smooth นะ แล้วก็อย่าลืม ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบเราก็ต้องไถใช่ไหม ไถมาก่อนนะ ปื๊ด ไถไปเลย ปื๊ด นี่ อ่าอย่างนี้สวยงามนะครับผม ก็สำหรับ frontside heel varial heel ทั้ง fakie และร่างธรรมดา ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเวลา slow motion นั้นมันจะจ้าบแค่ไหนนะครับผม
ขอบใจนะ